ผู้อยู่ในร่องรอย ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุที่ทำตนเป็นพระประจำสกุล เมื่อประกอบด้วยการกระทำห้าอย่างแล้ว ย่อมทำให้สกุลทั้งหลายให้ความรัก ให้ความพอใจ ให้ความเคารพ และตั้งไว้ในภาวะที่ควร ห้าอย่างอะไรบ้างเล่า ห้าอย่างคือ ไม่แสดงอาการเป็นกันเองกับคนที่ยังไม่ถึงขนาดเป็นกันเอง ไม่แทรกแซงในสิ่งที่ไม่ได้รับอำนาจมอบหมาย ไม่คบคนฝ่ายปฏิปักษ์ ไม่พูดกระซิบที่หู ไม่ขอมากเกินไป ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุที่ทำตนเป็นพระประจำสกุล เมื่อประกอบด้วยการกระทำห้าอย่างเหล่านี้ ย่อมทำให้สกุลทั้งหลายให้ความรัก ให้ความพอใจ ให้ความเคารพ และตั้งไว้ในภาวะที่ควรแล